หลวงปู่ถมเป็นพระ
แล้ว
บุคลิกลักษณะนิสัยเป็นยังไงอะฮะ
พ่อเป็นพระไม่ค่อยพูดนะพ่อถมเป็นพระที่พูดน้อย
พูดน้อย อืม
ใจเย็น
ครับ
สุขุม
ครับ อืม
ใจเย็นในที่นี้นะความใจเย็นตอนหลังๆเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่าฮะ
เรามาคิดว่าตอนหลังๆเราเริ่มศึกษาเริ่มปฏิบัติมากขึ้นใจของพ่อเหมือนน้ำเย็น
ครับ
เย็นใสอยู่ตลอด
อืม ครับ ครับ
ไม่เคยเห็นหลวงพ่อโกรธ
อืม
ไม่เคยเห็นหลวงพ่อโกรธไม่เคยเห็นหลวงพ่อว่าใคร
อ๋อฮะโอ
แสดง้ว่าต้อง ใจกรรมฐานมันต้องระดับหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ใช่
อ๋อเมตตาท่านมีมาก
มา
วัตถุมงคลตอนนั้นวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมแล้วนะ
หลวงพ่อวัตถุมงคลได้รับความนิยมจริงๆแล้วพระหลวงพ่อก็ดังมาตั้งแต่ ท่านสร้างหูยานปี13นะ
อ่าฮะ
สร้างพระหูยานพระเนื้อชิน
เนื้อชิน
ตั้งแต่ปี13ก็ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จเกศทรุซุ้ม
อืม ครับ
ก็มีความนิยมและลูกศิษย์ลูกหากิ่งโสพลเป็นต้น
อืม อืม โอ
แต่หลวงพ่อออกวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกหลวงพ่อมาพูดว่าเป็นที่ระลึกให้กับคนที่มาร่วมทำบุญ
้ อืม โอ้นะฮะ
ไม่ได้
อันนี้ถือว่าเป็นต้นที่เราได้สืบสานตามท่าน
ใช่ใช่
นะพระอาจารย์ก็สร้างพระเป็นที่ระลึกเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะก็เน้นอย่างนั้นนะนอกจากหลวงพ่อถมแล้วเนี่ยองค์อื่น
หลวงปู่เรือง
หลวงปู่เรืองโอ้อันนี้ถือว่าสุดยอดหลวงปู่เรืองจริงๆแล้วท่านไม่ใช่คนลพบุรี
คนปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
ใช่ปราจีนบุรี
นะหลวงปู่เรืองมาอยู่ลพบุรีเนี่ยมาอยู่ประมาณปีไหนอะฮะ
24กว่านะ
24 กว่า
ไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้แต่หลวงปู่เล่าว่าธุดงค์ไปเรื่อย
อ๋อฮะ
เหนือก็ไป
อ่า
ข้ามเขตพม่าไป
ครับ
ทางอีสานก็ไปถึงติดแม่น้ำโขง
อืมนะ
แล้วก็ผลสุดท้ายมาอยู่ที่ลพบุรี
ครับ
มาอยู่ที่ลพบุรีแล้วก็
อืม อ่าฮะ
ตอนหลังตอนแรกไปอยู่ถ้ำอะไรก่อนสักอย่างแล้ว มันมีปัญหากันเป็นพื้นที่ทหาร
ครับ
ท่านก็เลยมาอยู่ที่หลังโรงพยาบาลอนันต์ซึ่งเรียกเขาสามยอด
ครับ ครับเขาสามยอด
เสร็จแล้วก็มันเป็นเขตซ้อมรบ
อ๋อฮะ
ท่านก็เลยขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีก
ขึ้นไปสูงขึ้นไปอีก เพราะว่ามันอันตรายทหารเขาบอกมันอันตราย
เออ โอ้ เออมันเขตซ้อมรบท่านก็ต้องขึ้นไปสูงโอ้
ขึ้นไปอีก
นี่ตอนที่พระอาจารย์ไปหาท่านเนี่ยอยู่จุดไหนฮะท่านอยู่จุดไหนอยู่ที่สูง
ก็อยู่ที่เขาสามยอดเลยที่สูงเลย
ที่สูงเลย
ใช่ใช่ใช่ปี39ไปหาท่านปี 39 ทำไม
นะ โอ้ปี 39นะ ตรงนั้นเนี่ย
เริ่มมีชื่อเสียงหลวงปู่เรืองเริ่มมีชื่อเสียง
โอ้เริ่มมีชื่อเสียงแล้วตัวตรงนั้นเนี่ยเป็นจะบอกว่าเป็นป่าก็ได้
ใช่ใช่
นะสิงสาราสัตว์ยังมีอยู่เลย
มี ลิงมีงู
เออ
มีหลวงปู่เรืองออกมาอยู่ใหม่ๆมันก็มีเสือบ้างอะไรบ้าง
อ๋อฮะ
ตอนหลังมันไม่มีแล้ว
เห็นว่าเขามีการถ่ายรูปออกมางูเห่าเนี่ยไปหาท่านเลยนะ
งูเห่าดง
เห่าดง
เห่าดง
โอ้ท่านไม่กลัวเหรอฮะ
ไม่โกรธหลวงปู่เรืองไม่โกรธถ้าท่านลงได้อยู่อย่างนั้นแล้วแสดงว่ามันความกลัวคงไม่มีแล้ว
กลัวไม่มี
ความกลัวไม่มีแล้วไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับอะไรก็แล้วแต่
โอ้ โอ้
ก็คงไม่มี
ไอ้ของพวกนี้ที่ไม่ทำอันตรายท่านเนี่ยส่วนหนึ่งมันมากว่าจากความเมตตาของท่านนะ
เมตตาโดย
อืม คือท่านแผ่เมตตาให้
ใช่ใช่ใช่
นะ มันเลื้อยมาทำอะไรท่านก็ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ ฮะฮะหลวงปู่เรืองเนี่ยท่านได้สอนอะไรบ้างกับเราอะฮะ
หลวงปู่เรืองมองจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจริงๆถ้าไปสัมผัสท่านจริงๆท่านเป็นพระ กรรมฐานพระวิปัสสนานะ
อือฮึ
วิปัสสนา
อ่า
บางครั้ง แต่หลวงปู่เรืองจะเป็นพระที่พูด เยอะกว่าหลวงพ่อถม
โอ้พูดเยอะกว่า
หลวงพ่อถมจะไม่ค่อยพูดพูดน้อย
ถ้าจะบอกว่าเป็นพระนักเทศน์ไกลๆก็ได้ นะ
ครับท่านจะเป็น
อืม
พระนักวิปัสสนาจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เรื่อง เวทมนต์คาถาอะไรหลวงปู่เรืองก็ไม่ได้เน้นมาก
อ๋อ
เน้นเรื่องจิต
เรื่องจิต
เรื่องจิต
อ๋อ
เพราะว่าจิตมันสำเร็จที่ใจมโนปุพังคมาธรรมานะ
โอ
ม้โนเศรษฐามโนมยา
ฮะ อ๋อฮะพอจิตได้ปุ๊บเนี่ยเสกวัตถุมงคลไปผมก็ได้อะนะอ่าฮะ
ใช่ ใช่
อ๋อวัตถุมงคลของท่านเลยมีพลานุภาพ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเห็นเขาไปใช้มีเห็นว่ามีนิ้วมือท่านด้วยนะมีผ้ายันลายมือมีอะไรต่อมีอะไร
ใช่ใช่ใช่ มีรอยมือรอยเท้า
รอยมือรอยเท้า
ทาขมิ้น
ทาขมิ้นนะ
<laughs> ขมิ้นแล้วก็ทา
ทาขมิ้น อ๋อรุ่นนั้นพระอาจารย์มีไหม
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีเนาะ
สมัยนั้นเราก็ไม่ได้ค่อยสนใจมากก็มีอย่างอื่นแทน
อ่าฮะ มีอย่างอื่นแทน
แต่วัตถุมงคลหลวงปู่
อืม
ที่นั่นมาเมื่อก่อนมหาเสรีท่านจะให้บางเราก็มีตังค์เล็กๆน้อยๆก็เช่าบ้างอะไรบ้างผู้เรืองจานให้ทุกชิ้น
โอ้
แล้วถ้า
ท่านพูดเก่งเนี่ยท่านมีคำคมอะไรไหม
คำคมยังไง
คำคมแบบให้สติเราหรือสอนนะญาติโยมเนี้ย
เฮ้ยมีนะมี
อ่า
แต่สำหรับเราเองไอ้ที่มันติดใจอยู่ในเราจริง
ครับ
เมื่อก่อนนี้มันจะมีหนังสือพระเครื่อง
อ่าฮะ
วางใกล้ๆท่านแหละท่านชอบอ่านเป็นนักอ่าน
โอ้ท่านอ่าน
อ่าน หนังสือหมดหนังสือพิมพ์อ่านทุกหน้าทุกคอลัมน์อ่านหมด
โอ้เหรอฮะโอ
<laughs> อ่านหมดท่านเป็นชอบอ่านท่านออฟชอบอ่านหนังสือหนังสือพระหนังสือพิมพ์หนังสืออะไรเนี่ยหนังสือพระเราก็ไปเปิดหนังสือพระดู
้ฮะ เออ อ่าฮะ อ่าฮะ
หนังสือพระเห็นสมเด็จวัดชัยโยวัดระฆัง
อืม
มันทำไงมันจะมีสักองค์อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผู้เรื่องเฮ้ยมันหลงไอ้ยึดติดของพวกเนี้ย
ครับ
เมื่อไรมันจะได้มรรคได้ผล
อ้าวฮะอ่าท่านก็บอกอย่างนั้นอืมอืมแล้วที่พระอาจารย์ไปเนี่ยก็ต้องมีลูกศิษย์ลูกหาที่เขาไปก่อนหน้าพระอาจารย์มีเยอะไหมฮะที่ไปหาหลวงปู่
ศิษย์ที่เป็นพระนี่ไม่แน่ใจไม่มีเท่าไหร่นะลูกศิษย์เป็นพระแต่ลูกศิษย์โยมมาเยอะ
อ๋อฮะ
ลูกศิษย์โยมเยอะ
อืม การเดินทางขึ้นตอนนั้นเนี่ยมันลำบากไหมฮะที่ขึ้นไปหาท่าน
โอ้ย
ท้อเลยเหรอฮะ
<laughs> ปวดขา
โอ้ฮะโอ้ฮะแต่ก็ยังมีคนพยายามขึ้นไปหาท่าน
ปวดขา หลวงปู่เรืองบอกว่า ปกติผมก็ไม่เคยชอบไอ้คนมากๆวุ่นวาย
อือฮึ
เคยมีเจ้าวาดวัดข้างล่างเรียกวัดสันติมัก
ครับ
มานิมนต์ท่านไปเป็นเจ้าวาด2 ครั้งแล้วท่าน
อ่ะ
บอกไม่รับปฏิเสธไปมันวุ่นวายวุ่นวายกับคน
อ๋อวุ่นวายอ่า
คนมากวุ่นวายมากท่านว่างั้นไม่เชื่อท่านลองเป็นสิ
อ๋อ ในอย่างนั้นเลย
<laughs> ไม่
<laughs> แล้วเราก็ได้เป็นตอนนี้ก็มีความรู้สึก
เออ อืม
นะเหมือนกันที่ท่านบอกนะน่าวุ่นวายเหมือนกันใช่ไหมฮะ
วุ่นวายเหมือนกัน
อ๋อมิน่าท่านถึงไม่เอานะฮะ
ภาระ ภาระมาก
อ๋อภาระมากนะฮะแล้ว ท่านจารอักขระเนี่ย หลวงปู่เรืองท่านใช้ตัวไหนจาร
ใช้นะโมพุทธายะเนี่ยเป็นหลัก
นะโมพุทธายะเป็นหลัก
พระเจ้าห้าพระองค์
โอ
นะโม้พุทธายะนะมะพะทะมะอาอุ
อ๋อ
เป็นหลักเป็นหลักแต่จริงๆแล้วมัน
อันนั้นที่
ตัวท่านเองตอนบริกรรมเราเคยกราบเรียนถามท่านท่านบอกว่า ก็ใช้บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
อืม
ภาวนาจนมันเป็นสมาธิ
อ๋อ อ๋อ
เป็นสมาธิ
ตรงนี้เนี่ยวิชาต่างๆเราก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่เรืองด้วยนะพระอาจารย์ก็มาทำวัตถุมงคล
ใช่
นะพระอาจารย์เริ่มสร้างวัตถุมงคลปีไหนฮะ
ปี 2548 มาเป็นเจ้าวาดตอนบูรณะกุฏิสงฆ์
อ๋อฮะ
ก็ทำพระสมเด็จรุ่นแรกรุ่นนั้นสมเด็จ3ชั้นก็
โอ้
คือมอบให้กับเป็นที่ระลึกผู้มาร่วมทอดกฐิน
โอ้ โอ้เหมือนกับความตั้งใจที่เราเคยเห็นพระสมเด็จรุ่นเก่าๆแล้วก็มีความรู้สึกว่า น่าสนใจ
ใช่ใช่
ก็เลยทำพระครั้งแรกก็เป็นพระพิมพ์สมเด็จเลย
ใช่ใช่
ใช้พิมพ์ไหนอะ
ก็แกะล้อพิมพ์มาจากพิมพ์วัดเกตชโยนะแต่เป็นพิมพ์ปี21
ทำไมถึงเอาวัดเกตทำไมไม่เอาวัดระฆัง
ไม่เราก็เอาวัดเกต
เอาวัดเกตดีกว่า
เราคนอ่างทอง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เราคน
อ๋อพระอาจารย์เป็นคนอ่างทองก็เลยเอาวัดเกตดีกว่า
ใช่ใช่ คนชโยคนอ่างทอง
โอ้คนอ่างทองเพราะว่าปกติน่ะถ้าจะทำน่ะถ้าจะเอาแบบเด่นๆก็ต้องของวัดระฆังเลยแต่ด้วยว่าพระอาจารย์เป็นคนอ่างทองเท่ากับเป็นการอนุรักษ์
อันนึกถึงหลวงพ่อถมท่านก่อนพ่อถมเนี่ย
นะ
สร้างวัตถุมงคลเป็นพระพุทธก่อน
อืม
เป็นพระพุทธ
ทำไมฮะทำไมถึงเป็นพระพุทธก่อน
ก็ไม่รู้ส่วนใหญ่นะอย่างหลวงพ่อเนี่ยจะทำ ที่เป็นเหรียญตัวเองจริงๆเนี่ยก็อายุ80
อืม
ลูกศิษย์มาขอให้ทำอะไรครับก็ไม่ทำ
อืม
ทำครั้งแรกเลยอายุ80
ปกติทั่วไปเขาก็จะมีความเชื่อในเรื่องการสร้างเหรียญเนี่ยถ้าเหรียญตัวเองเนี่ยนะฮะบางทีบางพระเกจิบางองค์ก็บอกว่านะเกรงใจพระอาจารย์นะอยากจะให้พระอาจารย์มีวัตถุมงคลรูปแบบเหรียญก่อนนะก่อนที่ตัวเองจะมีอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เกรงใจนะแล้วก็ไม่อยากจะสร้างเหรียญของตัวเองนะพระอาจารย์ก็เช่นเดียวกันเอาเป็นพระสมเด็จก่อนนะเพราะส่วนตัวนี้ก็ชอบพระสมเด็จอยู่แล้ว
แต่
นะ
ออกก็โยมก็ถามนะว่าไม่ออกเหรียญตัวเองบ้างรูปหล่อตัวเองก็บอกล้อเท่าหลวงพ่อถมกับหลวงปู่เหลืองก็80เท่ากัน
โอ
หลวงปู่เหลือ้งออกรุ่นแรกก็80
โอ้เหรอฮะโอ้นะครับ
พ่อถมก็เหรียญรุ่นแรกก็80
อื
รอหลวงพ่อถ้าอยู่ถึงจะทำหน่อย
ม โอ้พระอาจารย์ก็เน้นการย้อนยุค
ย้อนยุคแล้วก็ทำเป็นรูปพระพุทธหรือจะเป็นเครื่องรางบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปแต่รูปตัวเองยังเอาไว้ก่อน
เครื่องรางบ้างอะไรบ้าง เอาไว้ก่อนนะฮะเริ่มสร้างปีแรกเนี่ยเอาพระสมเด็จก่อนเลยปัจจุบันยังมีอยู่ไหมฮะ
ก็มีอยู่นะยังมีอยู่บ้างแต่ว่าน่าจะสัก100
มีอยู่
องค์ได้ป่ะ100น่าจะเหลือสัก100
อ๋อ
องค์200 องค์จะถึงไม่แน่ใจ
เป็นสมเด็จเกศชโย
เป็นพิมพ์ปี21ปี21อ่ะ
นะ เอาปี21 นะเราก็ล้อพิมพ์มาด้านหน้าเป็น
ใช่ เป็นนั่นเหมือนกันคล้ายๆกัน
เหมือนกันด้านหลังนะฮะ
ด้านหลังก็เป็นยัน
ด้านหลังเป็นยันใช้ยันอะไรฮะ
เป็นยัน ใช้ยันอุณโลม
อุณาโลม
แล้วก็พุทโธ
นะฮะ
แล้วก็มะอาอุ
มาอุก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดเรา
ใช่ใช่
นะให้มีความแตกต่างจากที่อื่นนะมีตาปั๊มยางตายางอะไรไหม
ใช่ ไม่มีไม่มี
ไม่มีแต่ว่าเอาอักขระยันเนี่ยเป็น
ไม่ ก็ จมลงไปในเนื้อเลย
จมลงไปในเนื้อเลย
ก็แกะบล็อกหลังด้วยไงเออ้
โอ ฮะฮะเพราะปกติเนี่ยก็จะมีอนูน
อืม
นะอักขระยันแต่พระอาจารย์เอาแบบจม
อ่า อ่าจมลงไป
นะทำไมถึงเอาแบบจมฮะ
ก็
ชอบแบบนี้มากกว่า
ไม่แล้วก็เวลาไปโดนนั้นมันจะไม่
โอ้ฮะฮะ
ถ้าเกิดเป็นนูนไปวางไปอะไรมันก็อาจจะ
โอ้อาจจะ
อักขระมันจะหลุดไปได้แต่จมมันจะไม่ค่อยนั่น
อ๋อ โอ้โดยเฉพาะเป็นเนื้อผงด้วยนะแล้วจมลงไป
ใช่ใช่ใช่ อืม
นะก็มีความคมชัด
อืม
ทำให้มีเสน่ห์
อืม
นะขึ้นมาว่านะอย่างนี้สวยดี
อืม
นะสร้างเยอะไหมฮะ
ตอนนั้นนะประมาณสัก5,000 องค์ได้มั้ง
5,000 องค์
ก็ปั๊มกันเองที่วัดนะแกะพิมพ์มาแล้วก็มาปั๊ม้กันญาติโยมมาช่วยกันตำอะไรเงี้ย้
โอ โอ นะฮะมวลสารพระอาจารย์เอามวลสารมาจากไหน
มวลสารจริงๆเลยเนี่ยก็มีโยมถวายผงวัดสำริดมา
อ๋อ
หลายกิโลนะ
อ๋อฮะ
ผงวัดสำริดซึ่งโดดเด่นทางด้านแก้อาถรรพ์
อ๋อฮะ
แก้อาถรรพ์แล้วก็ ผง พระแตกๆหักๆของที่โยมมาถวายมาด้วย
อ๋อ
แล้วก็ผง หลวงพ่อโตวัดสะเกต
โอ
วัดสะเกต้อ่างทองอะนะ
อ่างทองฮะ
ก็มีผงหลวงปู่เรือง
อืม
ผง หลวงปู่เรืองว่านผงว่านผง
อืม
วัดสำริด
อืม อืม
ผงพระกรุอยุธยาที่หักๆอ่ะ
อ๋อฮะ
อย่างเช่นพระคนสมอพระหลวงพ่อโต
อ่าฮะ
บางกระทิงที่หักๆก็
อืม อ๋อ
มาตำเป็นมวลสาร
อ๋อ
ตอนหลังๆเราก็สะสมผงมากขึ้น
อ๋อฮะฮะ
ก็มีมากขึ้น
อ๋อแล้วก็พระอาจารย์ก็จะเน้นเรื่องการย้อนยุค
ใช่ใช่ใช่
นะเอาศิลปะของแต่ละที่มาเอาแบบเด่นๆวัตถุมงคลเด่นๆนะล่าสุดเนี่ยก็เป็นชุดยอดขุนพล
อืม
ลพบุรีเมืองละโวทำไมถึงเป็นยอดขุนพลนะฮะไม่เอาชุดอื่นก่อน
อืม ก็เท้าความเลยจริงๆแล้ว
ครับ
พระ สมัยเราไปอยู่วัดเสาธงเนี่ย <coughs> หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เนี่ย
ครับ
พระเดชพระคุณพระธรรมมหาวีรานุวัตรท่านมรณภาพไปแล้วนะ
ครับ
การวัดเสาธงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดคือหลวงพ่อโตองค์ใหญ่อยู่ในวิหารหลวง
ครับ
แต่ว่าการสร้างพระเนี่ยจะแจกเป็นที่ระลึกส่วนใหญ่เป็นพระหูยาน
อืม อืม ทำไมถึงเป็นพระหูยาน
ก็ พระที่เทเนี่ยคือพระครูพิพิธกิจจารักษ์
ครับ
หรือหลวงพระครูโปยเรียกกันพระครูโปย
ครับ
ก็ เป็นคนที่สนอง รับสนองนโยบายหลวงพ่อว่าจะสร้างพระที่ระลึก อย่างเช่นกฐินพระราชทานจะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อเองก็ดี
ครับ ครับ
ก็ เป็นครูป่วยเป็นคนเทพระหูยาน
อ่าฮะ
ก็ทำพระหูยานเป็นหลัก
ครับ
เราก็เนี่ยอยู่ ในส่วนนั้นด้วยคือในส่วนที่ว่า ทำพระหูยานเนี่ยก็ไปช่วยท่านทำบ้าง
ครับ
ไป ปลุก เอาพระไป ให้เกจิปลุกเสกบ้างให้หลวงพ่อถมเสกบ้างให้หลวงพ่อปู่เหลืองเสกบ้างก็ต้องแบกขึ้นเขาลำบาก
อืม ครับ ครับ
ก็ไปหลวงหาหลวงพ่อถมพ่อถมก็สร้างพระหูยาน
อืม
สร้างพระลพบุรีพระหลวงพระหูยานพระนารายณ์ทรงปืนนะ
ครับอืม
พระนาคปก
ครับ
วัดเสาธงจะสร้างหลักๆสองพิมพ์คือพระหูยานกับพระนาคปก
อืมฮะ
ก็ เราคิดว่าก็เคยเรียนถามพระครูพิพิธกิจจารักษ์คือพระครูโปย
ครับ
ว่าพระครูไม่ทำพระอย่างอื่นพระครูโปยเฮ้ยเราก็ต้องสืบสานตำนานพระเครื่องเมืองละโวสิ
อืม
เราก็เลย คิดขึ้นมาว่าลองทำพระ กุเมืองละโวดีกว่าซึ่งขึ้นวัดพระศรีมหาธาตุเป็นหลัก
ครับ
ก็มีหลายพิมพ์นะแต่หลักๆก็มีพระหูยานพระล่วงหลังไล่ผ้า
อืม ครับ ครับ
พระนารายณ์ทรงปืนพระยอดขุนพลและพระนาคปก
ครับ อืมฮะฮะฮะชุดนี้เนี่ยพระอาจารย์เคยสร้างเคยจัดสร้างไหมฮะ
เคยสร้างนะโดยเฉพาะพระหูยาน
เคยสร้าง พระอุยานเคยสร้าง
พระหูยานเป็นเนื้อชิน
เนื้อชิน
แต่พระหูยานเนี่ยจะทำเป็นผงหลักๆเลยเนี่ยมันมีอุปสรรคเคยจะทำหลายครั้งแต่มันมีอุปสรรคไม่สำเร็จ
อ่าฮะ เหรอฮะ
ไม่สำเร็จ
นะ อุปสรรคเกิดจาก
เคยทำมาครั้งหนึ่งไม่เหมือนเราก็แจกโยมไปแต่ว่าพอจะทำขึ้นจริงมันมีอุปสรรคหลายอย่างอย่างเช่นให้คนไปทำแกะพิมพ์มาไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
เราไม่ได้ทำหรือแกะพิมพ์มาเริ่มใช้ได้แล้วก็คนปั๊มก็หายไปไม่ปั๊มพระมาส่ง
อืม ครับ อ๋อ อ๋อ
ไม่ปั๊มพระมาส่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ <coughs> ครั้งนี้ก็กว่าจะแกะพิมพ์ได้นะแกะทุกพิมพ์ผ่านหมด
ครับ
เว้นพระหูยาน ต้องมาแกะที่กุฏิ
อืม อ๋อเหรอฮะทำไมเป็นอย่างนั้น
ต้องเอาช่างมาแกะมันไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน
ไม่เหมือนแกะไงก็ไม่เหมือนแกะหลายครั้งไม่เหมือน
อ๋อ โอ
เลย้ก็ต้องมาแกะหน้าที่กุฏิ
อ๋อ
เลยจนว่าเรา พอใจแล้วทุน
พอใจแล้วนะถึงจะลงตัวตรงนั้น
โดย
นะฮะ
เฉพาะพระหูยานจะนอกเรื่องนะ
ครับ